ยายกินอะไรอ่ะ
กินได้เหรอคะ ฮะ
ได้ไหม
อุ้ย อุ้ย กินได้เหรอ
ยิ้มได้
แย่ง
แย่งใคร
ใครแย่งใครแย่ง
มามิ
มันมีแขนยาวมากเลยเนาะ
อร่อยไหม
มามีขอกินด้วยได้ไหมคะเนี่ย
โอเค
เออไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ แบ่งให้มามีชิ้นหนึ่งสิมีตั้งหลายอัน ได้ไหม แบ่งให้มามีหน่อยเร็ว
นี่
บอกว่า
ป้อนป้อนป้อนสิ
เอ้า
ที่เสร็จอีกแล้วแต่บางคนเราจะไม่
พอแล้ว
มะเฟือง
ชิมดิอัญญาชิม กัดกัด
จะเปรี้ยว
พูดไหม
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้เปรี้ยวไหม
ไม่รู้ น่าจะไม่
อัญญากินอะไรอ่ะลูก กินอะไรไหนโชว์ให้น้ำโบดูซิกินอะไร
กินเกี๊ยวก่อน
อ๋อ กินอะไรเจ๊กอกอ๋อกอกรู้ด้วยนะ
รอแล้วบอกมันเยอะมากเลย
กอก อร่อยไหมกอกอ่ะ กอกกอก หัวเราะด้วย
นี่นะมันชื่ออะไรนะ
ไอโอโอ้ โอ้
เราทัก
เมื่อกี้กินอะไรนะ
กินไปสี่อย่างแล้วอะตอนนี้
ให้อะไรก็กินอ่ะ วางอะไรก็หยิบ
ตอนนี้ไข่ละ
อัญญากินค่ะไม่เล่นนะคะอัญญาไม่ไข่แดง
ไข่แดงไม่กิน
อัญญาค่ะกินดีๆค่ะ
อ้ำอ้ำ
อัญญาที่มือเอามาวางก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ เหนื่อยจริงนุ่นดูไอวาโอ้ข้างล่างเต็มเลยอ่ะพี่โบ
เออที่พื้นนะ
ทุกวัน
กินอะไรคะเนี่ย ไข่
ใจ เรา ไข่ไข่
ไหนไข่อยู่ไหนขอดูหน่อย อ๋อดูไข่โอเค เกินไปนะ
อัญญากินอะไรอ่ะ
กินหรือเล่นก็ไม่รู้
อัญญา
อัญญาดูพี่ใส่ลุงกินอะไรเนี่ย แล้วหนูกินอะไร
กินอีกแล้วเหรอลูก
มันเบียร์สตรอเบอรี่
อัญญานี่
อ่ะไม่เอาละ
โอเคเปลี่ยน
ก็เขาแข่งกัน เรา
โคลัมเบีย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหมเนี่ย
ทุกคนส่ง
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ ให้พี่ไปใส่เพลง เพราะว่าอัญญาไม่ได้พูดอะไรไงไปใส่เพลงดีกว่า อร่อยไหมอัญญาอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยอยู่คนเดียวแต่เราอ่ะ อุ้ย
นี่นี่นี่คืน
คืนคืน คืน
กินมันนี้ไหม
อุ้ย